ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
นะครับติดตามไทยลีกกันต่อเลยนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวลองดูซิว่าจ่าฝูงจะเปลี่ยนมือหรือเปล่า
สะดุดไปแล้วนะสัปดาห์ที่แล้ว
นะครับ
ฟันธงนี่ธงหักกันกระจาย
จะกลับมาได้ไหมเมืองทองบุรีรัมย์จะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงเซียนบอลหัวเขียวครับ
เซียนบอลหัวเขียว
เซียนบอลหัวเขียวนะคะมาเริ่มที่อัปเดตตารางคะแนนกันก่อนค่ะตอนนี้นะคะจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะก็หลังจากที่มีคะแนนเท่ากันขับเคี่ยวสูสีนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะบุรีรัมย์มีอยู่ 65 คะแนนมีคะแนนมากกว่าเมืองทองนะคะอยู่ 2 คะแนนเมืองทองมีอยู่ 63 คะแนนก็ยังคงเป็น 2 ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์กันอยู่ค่ะส่วนอีก 5 ทีมนะคะที่ลุ้นอันดับที่ 3 เพื่อหวังโควต้าไปแข่งขันเพลย์ออฟในฟุตบอล AFC Champions League ก็มีตั้งแต่บางกอกกลาสนะคะแบงคอกยูไนเต็ดราชบุรีมิตรผลแล้วก็ชลบุรี FC ค่ะคะแนนก็ไล่เรียงตั้งแต่ 47 46 45 และก็ 44 ค่ะ มาดูโซนท้ายตารางกันบ้างดีกว่าค่ะ 3 ทีมที่มีแนวโน้มว่าอาจจะตกชั้นนะคะก็คือสระบุรี FC ค่ะตอนนี้มี 21 คะแนนนะคะการท่าเรือมี 20 คะแนนและก็ TOT มี 15 คะแนนซึ่งสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันของ 2 ทีมท้ายตารางนั่นก็คือท่าเรือแล้วก็ TOT ด้วยค่ะ โปรแกรมการแข่งขันนะคะสำหรับวันเสาร์นะคะวันนี้มีแข่งขันกันทั้งหมด 5 คู่ค่ะ 2 คู่แข่งขันในเวลา 18 นาฬิกานะคะโอสถสภา M150 พบกับบุรีรัมย์จ่าฝูงราชบุรีมิตรผลพบกับสุพรรณบุรี FC ค่ะ 19 นาฬิกา 2 คู่นะคะนครราชสีมามาสด้า FC พบกับสระบุรี FC แล้วก็อาร์มี่ยูไนเต็ดพบกับ SCG เมืองทองและคู่ดึก 20 นาฬิกาค่ะ TOT พบกับการท่าเรือค่ะ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์มีแข่งขันอีก 4 คู่นะคะ 2 คู่ในเวลา 18 นาฬิกาค่ะชัยนาทฮอร์นบิลนะคะพบกับศรีสะเกษราชนาวีพบกับชลบุรีค่ะ 19 นาฬิกานะคะ BC เทโรศาสนาพบกับบางกอกกลาสคู่นี้น่าสนใจชิงอันดับที่ 3 กันอยู่ส่วนคู่ดึก 20 นาฬิกาแบงคอกยูไนเต็ดพบกับเชียงรายยูไนเต็ดค่ะ โดยทีมงานนะคะเขาได้ไปเก็บความรู้สึกความคิดเห็นความมั่นใจของแฟนบอล 2 ทีมที่กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่ตอนนี้ไปดูแล้วกันว่าแฟนบอลของแต่ละทีมเขามีความมั่นใจในทีมรักของตัวเองขนาดไหนค่ะ
ก็แน่นอนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแน่นอนครับเพราะว่าผมว่าบุรีรัมย์ฤดูกาลนี้ฟอร์มดีนะครับก็ ที่หลังจากได้กองหน้าอย่างเดียโก้หลุยส์ซานโตแล้วก็มาเชน่ามานะครับก็รู้สึกว่าเกม จะดีขึ้นผมว่าบุรีรัมย์ได้แชมป์แน่นอนครับปีนี้
ต้องบอกว่าขอให้ทีมอื่นทำใจนะคะเพราะว่าบุรีรัมย์มาแรงจริงๆปีนี้
ผมมั่นใจบุรีรัมย์ครับ ยังไงก็แชมป์ครับผม
ก็แน่นอนค่ะต้องเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่แล้วแฟนบอลทีมอื่นก็อย่าเพิ่งยิงเยอะละกันขอให้บุรีรัมย์ของเราเป็นจ่าฝูงต่อไปค่ะ
เหลืออีก 7 นัด แน่นอนอยู่แล้วว่าเมืองทองยังมีโอกาสนะครับเพราะว่า บุรีรัมย์ต้องพลาดมั่งผมว่าต้องพลาดมั่ง
ต้องดูเป็นนัดไปนัดไป ค่อนข้างมั่นใจครับจากฟอร์มการเล่น
มั่นใจค่ะ <laughs> คิดว่าก็ยังเหลืออีกเยอะ น่าจะทำได้
ยังมั่นใจอยู่ครับยังมั่นใจอยู่น่าจะมีลุ้นนะครับ ลุ้นให้บุรีรัมย์สะดุดบ้าง
ทุกแมตช์ตอนนี้สำคัญที่สุดแล้ว ต่อจากนี้ต้องเก็บเพื่อแชมป์ให้ได้
ความมั่นใจของแฟนบอล
ต่างคนต่างมั่นใจเมืองทองเขาก็อยากจะให้บุรีรัมย์สะดุดบ้างเหมือนที่เขาสะดุดสัปดาห์ที่แล้วอย่างไม่น่าเลย
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าโอกาสของเกมนัดนี้ที่จะบุกไปเยือน ถ้าใครดูดีๆโอสถสภาดีขึ้นนะหลังจากที่ย้ายสนามใหม่เนี่ยก็หวังว่าเกมนี้ ดำเล็กกฤษดาเพี้ยนดิตทำไม่ชนะมา8 นัดนะฮะมันอาจจะนัดนี้ ทำให้บุรีรัมย์สะดุดอย่างพลิกความคาดหมายได้บ้าง ผมก็การเด้นสวนทุกทีแล้วก็โดนทุกทีเหมือนกันแต่ครั้งนี้ผมก็ยังเพราะว่าจะมี กุนซือว่าที่กุนซือคนใหม่เหมือนกันมานั่งเป็นประธานเทคนิคก็คือสมชัยทรัพย์เพิ่มครับกำลังจะมาดูแลโอสถสภาก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมา
สไตล์นี่เหมาะนะกับพี่ชาย
ครับ
บอลอย่างเงี้ยตัวผู้เล่นไม่ต้องมีสตาร์มาก
ถูกนะครับก็ผมคิดว่านัดนี้บุรีรัมย์น่าจะมีโอกาสสะดุดแต่ เมืองทองก็อย่าไปสะดุดด้วยนะฮะถ้าสะดุดครั้งนี้เลิกเลยนะครับ นะฮะโอกาสนี่ริบหรี่เลยนะครับก็รอติดตามแล้วกันแฟนๆทั้งสองทีม
นะครับคู่แต่ละคนก็มีผู้เล่นติดโทษแบนอะไรก็ลองเช็คกันดูแล้วกันแต่สภาพเนี่ยไม่ได้มีผลไม่ได้มีผล กับเกมทั้งสองทีมมาก
ใช่ครับ
เพราะส่วนใหญ่นี่ก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่งพวกเกมรับอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่เป็นแนวรับนะฮะ
ติดตามนะครับนี่ก็คือฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกที่จะเริ่มต้นกันในช่วงเย็นวันนี้แล้วเดี๋ยวแข่งเสาร์ที่10ปุ๊บเนี่ยพักเบรกโปรแกรมทีมชาติมาแล้วนะครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์